ทำยังไงให้ลูกจัดการอารมณ์ตัวเองได้ด้วยตัวเอง ลูกเล่นของเล่นแล้วทะเลาะกัน ส่วนใหญ่พ่อแม่ทำไง พ่อแม่ส่วนใหญ่จะเก็บของเล่นแล้วก็ไม่ให้เล่นเลยทั้งคู่ นี่คือเชิงลึกนะ คุณต่างหากที่แก้ปัญหาไม่เก่ง แล้วคุณก็เลยรับไม่ได้กับการที่เขาทะเลาะกัน กูก็เก็บ มึงจะได้เรียนรู้ว่าต้องแบ่งกันเล่น เราจะสังเกตว่าเด็กไม่ได้จะรักกันมากขึ้นจากการที่คุณยึดของเล่นนะ น้อง A ก็รู้สึกว่าตัวเองถูก น้อง B ก็รู้สึกว่าตัวเองถูกอยู่ดีๆคุณเก็บของเล่นแล้วคุณก็บอกว่าไม่ต้องเล่น A ผิดอะไรวะ อี B มันก็บอกแล้วกูผิดอะไรวะ เขามาด้วยอารมณ์สนุก เขาต้องมีอารมณ์อีกก้อนนึงมาทับเสียใจเข้าไปอีกดังนั้นเท่ากับว่าคุณใช้สมองอารมณ์ของลูกฟุ่มเฟือยมากเลยนะ สมองอารมณ์กับสมองการคิดวิเคราะห์คนละก้อนกัน ทุกครั้งที่รู้สึกไม่พอใจระเบิดอารมณ์ตุ้มบีบให้มันทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆอะนะ การจัดการอารมณ์คือสมองการคิดวิเคราะห์เป็นตัวช่วยควบคุมอารมณ์ ถ้าเขาจะจัดการอารมณ์ตัวเองได้ เขาโกรธ เขาจะตีแม่แล้วเขาจะยับยั้ง มันต้องใช้สมองการคิดวิเคราะห์ ควบคุมสมองอารมณ์ เหมือนกับว่ามึงจะยิงเขาหรือไม่ยิง มันอยู่ที่การคิดวิเคราะห์ว่า ถ้ากูยิงเขาแล้วลูกกูอยู่กับใครวะ กูติดคุกไหมวะ กูต้องโกรธขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถึงขั้นเอาปืนไปยิงมันเลยเหรอวะ สมองอารมณ์มันจะถูกควบคุมด้วยสมองการคิดวิเคราะห์ งั้นก็สอนให้มันคิดวิเคราะห์ดิ เราก็สอนมันด้วยเหตุและผลสิวะ มึงเป็นไปไม่ได้ เด็กเขายังไม่รับเหตุผลของคุณ แล้วการที่คุณไปทับเขาด้วยเหตุผล เขาจะยิ่งกระตุ้นสมองอารมณ์ของเขาเข้าไปอีก คุณยังไม่เคยฟังเขาก่อนนะ จะให้เด็ก3ขวบมาเปิดใจฟังคุณเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ เด็ก3ขวบเขาอยู่กับอารมณ์ สิ่งที่เราทำก็คือเราไปทับถมหรือเมินอารมณ์เขา แล้วเขาจะรู้จักตัวเองได้ยังไง วิธีการที่เราจะทำให้ลูกจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้นคือยังไง เข้าไปเวอร์ชั่นที่ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอ เสียใจเลย อยากได้สีชมพู คุณแม่ต้องเห็นอารมณ์เขาก่อน ทำให้เขาคิดวิเคราะห์และเห็นอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อน เพื่อจัดการอารมณ์ของตัวเอง เพราะคนที่จะช่วยพูดกับเขาคือใครวะ คือแม่ไง นิกกี้ถึงบอกว่าไม่ได้ไปปรับที่ลูก เอาพ่อแม่มานี่มานั่งเรียนกับกูนี่ สิ่งที่ต้องฝึกคือฝึกอะไร ฝึกอ่านอารมณ์ให้ออก ถ้าคุณไม่เคยฝึกถึงสถานการณ์หน้างานปุ๊บคุณอ๋อง ถึงเวลาหน้างานนึกไม่ออกด้วยซ้ำ ในคลาสเรียนมันจะเหมือนมีเวิร์กช็อปให้เราได้ลอง มันคือการฝึกสมองของเราก่อน เพื่อไปช่วยลูก ถ้าลูกเป็นแบบไหนมันเกิดจากการที่เราเป็นแบบนั้น ดังนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมลูกแล้วต้องเปลี่ยนของเราก่อน อันดับที่1คือรู้จักอารมณ์ตัวเอง รู้จักชื่อมัน และสิ่งที่เป็นผลพลอยได้คือ2สมองการคิดวิเคราะห์ก้อนนี้นะที่เรากำลังเน้นย้ำคือสมองคิดวิเคราะห์เพื่อมาควบคุมอารมณ์ใช่ไหม ดังนั้นเราอยากกระตุ้นสมองอารมณ์ของเขา 1ที่เราต้องทำคือสะท้อนอารมณ์เพื่อตีเนียนว่าเข้าใจเขา เสียใจมากเลย ปลอบใจเขา ไม่ได้ตามใจนะคนละเรื่องกันปลอบใจไม่ได้ว่าได้นะโอ้ยเสียใจมากเลยอยากได้สีชมพูเหรอนี่คือการทำให้สมองอารมณ์ของเขาลดการทำงานลงก่อนลดการทำงานลงเพราะรู้สึกอุ่นใจว่ามีคนเข้าใจกูพอเราลดอารมณ์ลงปุ๊บสะท้อนอารมณ์เพื่อให้เขารู้จักอารมณ์แล้วก็รู้จักชื่ออารมณ์นั้นฟังดีๆนะตรงนี้ยากเวลาที่เราพูดเป็นภาษาไทยอารมณ์ที่เมื่อกี้เราสะท้อนไปเนี่ยมันเป็นภาษาพูดสิ่งที่เราพูดมันเป็นภาษาไทยผ่านหูหูลิงก์กับสมองสมองส่วนก้อนภาษาที่รับเข้าไปปุ๊บประมวลผลเป็นภาษาที่เข้าใจแล้วเกิดการตัดสินใจหรือเกิดการคิดภาพฟังดีๆนะคุณแม่บนโต๊ะเนี่ยมีผลไม้เยอะแยะมากเลยทุกคนคะช่วยหยิบซากวาให้หน่อยค่ะหยิบซูบักให้ด้วยนะคะคืออะไรวะหยิบอะไรวะสมองไม่เห็นภาพถ้าไม่รู้จักภาษาเกาหลีไม่เห็นภาพแน่ๆซากวากับซูบักเป็นภาษาเกาหลีที่คุณไม่เข้าใจลิงกี้จะแปลให้ฟังซูบักแปลว่าแตงโมซากวาแปลว่าแอปเปิลทีนี้ช่วยหยิบซากวากับซูบักให้หน่อยหยิบถูกยังเริ่มหยิบถูกแล้วนะเท่ากับว่าเมื่อไหร่ที่มันเป็นภาษาที่เราเข้าใจสมองมัน memory ไว้แล้วดังนั้นสิ่งที่เราพูดอยู่เนี่ยสิ่งที่เราสะท้อนความเป็นจริงของเขาที่อยู่ในส่วนของอารมณ์ในตัวเขาเนี่ยนอกจากการที่ทำให้เขารู้จักชื่ออารมณ์แล้วการที่เขารู้จักชื่ออารมณ์ของตัวเองเขาจะเห็นคนอื่นได้ชัดขึ้นเขาจะควบคุมตัวเองไม่ให้ไปทำร้ายจิตใจคนอื่นได้มากขึ้นต่อเมื่อเขารู้จักตัวเองถ้าเขารู้ว่าเจ็บเป็นยังไงร้องไห้เลยน้ำตาไหลเลยจากนามธรรมที่เสียใจมันเป็นรูปธรรมชัดขึ้นว่าน้ำตาไหลเลยดังนั้นเขาจะลิงก์ทันทีว่าน้ำตาไหลกับความเสียใจมันคือก้อนเดียวกันดังนั้นเขาเข้าใจตัวเองแล้วว่าอ๋อนี่คือความเสียใจดังนั้นเมื่อไหร่ที่เขารู้จักชื่ออารมณ์นี้ได้และรู้จักตัวเองชัดขึ้นซ้อมทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆปุ๊บอย่างที่ Nicky บอกอะพ่อแม่ต้องรู้วิธี mindset ของคุณพ่อคุณแม่ต้องถูกฝึกมาก่อนเพราะพ่อแม่เราไม่ได้ถูกเลี้ยงมาแบบนี้ดังนั้นถ้าไม่เข้าคอร์สก็ไม่เคยถูกฝึกดังนั้นพอถึงเวลาหน้างานไม่รู้จะพูดยังไงกูบอกเลยนะอ๋องทุกคนเพราะแม่แม่ที่เข้ามาเรียนสุดท้ายต้องได้รับการฝึกฝนและทำเรื่อยๆทีนี้พอลูกได้รับการฝึกฝนเรื่อยๆว่าอ๋อมันเสียใจมันเป็นแบบนี้ร้องไห้มันเป็นแบบนี้เจ็บปวดมันเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ที่เพื่อนร้องไห้เขาจะเดินไปโอบเพื่อนให้เรานึกภาพว่าถ้าลูกเราคนที่หนึ่งเสียใจไม่อยากนั่งคาร์ซีทร้องไห้ถีบเบาะถีบเบาะถีบเบาะกับคนที่สองเสียใจไม่อยากนั่งคาร์ซีทแต่พูดขึ้นมาว่าเสียใจเลยไม่อยากนั่งคาร์ซีทเลยอดทนนะ2 ขวบพูดได้แล้วนะเราอยากให้ลูกเราเป็น2 ขวบแบบไหนถ้าเป็นลูกเราที่แบบพูดได้ขนาดนี้เราจะรู้สึกไงว้าวไหมอู้มึงอดทนนะได้ด้วยหรอมันไม่ได้เกิดจากการที่เราพูดซ้ำๆว่าอดทนนะลูกไม่ใช่นะมันเกิดจากการที่เขาเข้าใจว่าเขาเสียใจแล้วเกิดการอดทนเป็นยังไงหลังจากที่เสียใจแล้วถ้าอดทนไปพักนึงความเสียใจจะหายไปดังนั้นเขาเริ่มรู้จักวิธีการสวิตช์อารมณ์ซึ่งต้องเกิดจากการคิดวิเคราะห์เป็นด้วยว่าอารมณ์นี้มันมาแล้วว่าแล้วก็ต้องอดทนนะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะรอนะคือเด็กที่แบบจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีเนี่ยพ่อแม่ทุกคนชอบแล้วทุกวันนี้ลูกเราเป็นยังไงอยู่ flashback กลับไปดูข้างๆก่อน